เปิดตัวครั้งแรก น้องเนเน่ ลูกสาวแตน ราตรี สวยพร้อมดันเป็นนางเอก ตอนนี้มีข่าวว่าพี่แตนตามหาพ่อแท้ๆ ที่ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ทำไมอยู่ๆ เพิ่งคิดจะมาตาม จริงๆ ความคิดมันมีมานานแล้วนะ เพียงแต่เราติดที่คุณพ่อใหม่อยู่ ซึ่งคุณแม่มีคุณพ่อใหม่ เราก็เกรงใจ เพราะคุณพ่อใหม่ให้ความรักกับเราเหมือนลูกแท้ๆ ความคิดมันมาเป็นระยะเป็นระยะ แต่เกรงใจคุณพ่อคนใหม่ ใช่เขาดูแลเราดีมากดีมาก ถึงจะมีน้องใหม่ ก็เลยทำให้เราไม่คิดจะทำอะไรเลย เบรกไว้ไว้ ก่อนที่เราจะตามหาเรารู้ได้ไงว่า พ่อเราเป็นอเมริกัน หรือว่าเป็นฝรั่งทางไหน ก็มีปู่ย่าตา ยาย พี่ป้าน้าอา เขาบอกว่าพี่แตนเป็นลูกครึ่งอเมริกา เมื่อก่อนมีรูป มีอะไร ตอนประมาณประถมศึกษาปีที่2พี่แตนยังใช้นามสกุลเขาอยู่เลย พอมีพ่อใหม่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้นามสกุลพ่อใหม่ ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เจอแล้ว DNA พี่แตนเป็นไทยกัมพูชา ส่วนคุณพ่อเป็นอังกฤษ สกอตแลนด์ มีโอกาสเจอหน้ากันหรือยัง ยังเลยค่ะ คือรู้ว่าเป็นใคร อยู่ที่ไหน ใช่ คือรู้ว่าอยู่อเมริกาแน่นอน แล้วเขารู้ยัง ยังเลย เราทักไปหลายวันแล้ว คือเขาไม่ตอบเราเลย นั้นเนี่ยอยากเจอคุณตาไหม ส่วนตัวหนูยังไงก็ได้ เจอก็ดีใจ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงเขาก็เป็นคุณตาของเราอยู่ดี คนข้างนอกเขามองกันหรือว่าเป็นลูกดารา ต้องกินหรู อยู่แพง ใช่ค่ะ สังคมข้างนอกอาจคิดแบบนั้น คงเป็นแบบนั้นค่ะ ซึ่งความเป็นจริง ลูกดาราอยู่กับดิน กินกับหญ้า ใช่เขาไม่ได้มองมุมนั้นไง โดนว่าอย่างนี้ พูดต่อไปว่ายังไง หนูก็ตอบกลับไปเลยว่าก็คนเหมือนกัน ดาราก็แค่โชว์หน้าทีวีเฉยๆ รากดดันไหม พอเป็นลูกดาราทุกคนจับจ้อง ตอนแรกก็กดดันนะคะ แต่ไปมาไปมาไม่สนใจแล้ว ใครอยากพูดอะไรก็พูดเลย ไม่ได้เอามาคิดมาก เนเน่มีอะไรอยากจะบอกแม่ อยากจะบอกให้แม่เชื่อใจหนูบ้าง บางทีหนูไปนู่นไปนี่ก็อยากไปคนเดียวบ้าง แม่เขาจะแบบต้องไปกับเพื่อนนะ ไปคนเดียวไม่ได้นะ ก็อยากให้แม่เชื่อใจ